สวัสดีครับ นี่คือรายการใครเบอร์หนึ่ง Who is number one รายการแข่งขันเกมสุดปวดนะครับ ที่เหล่าคนดังต้องพาทีมมาพิชิตความเป็นหนึ่ง เพื่อคว้าแจ็คพอตกลับบ้านไป ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหัวหน้าทีมสุดแกร่งกันเลยดีกว่า ทีมสีแดง นิกกี้และติช่า ทีมสีน้ำเงินนิวและจีน่า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน อันดับแรก
ครับ
ทำไมสลับกัน เราไปพบกับหัวหน้าทีมสุดเกรียนของเราเลยดีกว่า ทีมสีแดงนิกกี้และจีน่า ส่วนทีมสีน้ำเงินนิวและติช่า
สัปดาห์หน้าคุณเอาไปเลย
ได้นะได้เดี๋ยวผมปั้นคุณเอง
นี่นี่
ทำไมสลับกัน
หนูก็อยากกลับมาอยู่กับคนที่ใช่
นี่ไง
ลักษณะเหมือนหนูเกรงใจอาจารย์เขา อาจารย์เขาสอนมาเยอะ แล้วหนูก็รู้สึกแบบว่าศิษย์ไม่อยากคิดล้างครู
ใช่จารย์เขาสอนมาเยอะเราก็รู้สึกแบบผิดมากที่เออพอเราอยู่ทีมนั้นทีมนั้นก็ดันชนะแสดงว่าเราเก่งไงเราก็อยากจะกลับเราก็อยากจะกลับมาอยู่กับอาจารย์ที่เก่ง
อ่า เออหนูเก่งสุด นี่เพื่อจะหกศูนย์เหรออยากหกศูนย์
ใช่
แล้วเราอ่ะ โอเค
วันนี้คือติช่าเนี่ยมาอยู่กับนิวสองครั้งแล้วแล้วผม
อ่ะ
อ่า
รู้สึกว่าสงสารติช่าเพราะจริงติช่าเป็นคนเก่งนะ
อ่ะ
แต่พอมาอยู่กับไอ้นิวมันต่ำตรงต่ำตรงต่ำตรงยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห แต่เขาว่าต่ำตม
ผมก็เลยเอางี้ดีกว่าถ้าวันนี้ผมคู่ติช่า
อ่ะ
นะแล้วแพ้ ได้แจ็คพอตกี่บาท
เออ
ผมบวกให้เท่าหนึ่งเฮ้ย ไม่ต้องมีต่ำกว่าห้าพันหรืออะไรผมบวกให้อีกเท่าหนึ่ง
ถ้าคุณแพ้
ถ้าผมแพ้
ฝั่งเขา
ถ้าไม่ได้แจ็คพอตหมื่นสองหมื่นไม่รู้ได้เท่าไหร่ผมบวกให้อีกเท่าหนึ่งเฮ้ย เอาชนะแล้วกัน
ตามนั้นขอให้โชคดีทั้งสองทีมแต่วันนี้คุณพาลูกทีมคือใครมาบ้าง
วันนี้นะครับ
คุณพาใครมาบ้างเป็นลูกทีม
วันนี้ผมไม่รู้ว่ารายการใครเบอร์หนึ่งเนี่ยเคยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไหมแต่น้องผมคนนี้มาเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
ดูเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งใครเบอร์หนึ่งขึ้น
นี่
ผมอิทธิพลโลกโซเชียล
ผมบอกแล้วว่าลูกทีมผมก็ไม่แพ้กัน
แล้วฝั่งคุณ
นี่
แน่
ลูกทีมผมก็จะแย่งอันดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ลูกทีมผมเนี่ยขึ้นมาหลายรอบแล้ว
คุณวัดไหม
หมายถึงขึ้นอันดับหนึ่ง
ใช่ ไม่ฉีกไม่ฉีกให้เพื่อนช็อตแทนฮาตรงนู้นให้เพื่อนฮาให้เพื่อนฮา
ครับจานครับจาน
อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปพบกับหนุ่มสุดฮอตในเวลานี้เลยน้องเพิร์ธกับน้องแฟรน อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเพิร์ธ
ครับผม
ได้ดูรายการเรามาบ้างหรือเปล่า
โอ้ยติดตามตลอดครับผม
แล้ววันนี้เตรียมอะไรมาเราถึงจะมาชนะทุกคนครับผม
ยังไงผมอยู่ทีมพี่นิกกี้เนี่ยชนะแน่นอนครับ
เพราะว่า
เพราะอะไร
เพราะผมมีจาน
จานคืออะไร
พาชนะ
พาพาพา
ถือว่า
แกล้งเล่นพี่แกล้งเล่นพี่หยอกพี่หยอก
อ่ะแล้วแฟนน่ะ
ครับผม
ได้ดูรายการเราบ้างไหม
มีติดตามเรื่อยๆเลยครับผม
ครับแล้ววันนี้เราจะชนะเพราะว่า
เพราะผมมีจานครับ
เฮ้ยทำไมทำไมอะแฟน
จาน จานทำไมถึงชนะ
มันคือภาชนะไงพี่ อ้าวกิบเลย
เอาเดี๋ยวเราคืนไปคืนไป
เอาขึ้นมา ไม่รอแล้ว
อ่ะมาเริ่มเกมการแข่งขันเลยดีกว่าทั้งหมดที่เราจะแข่งกันในวันนี้นะครับมีทั้งหมดสามเกม
ครับ
ทีมที่สะสมดาวได้มากที่สุดได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอตกับเรา
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกับเกมแรกกันเล
เย
ย
้
มาเกมที่หนึ่งของเราครับห้ามช่วยตัวเอ
โอ้
ง
อุ้ยเราจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย
เราต้องช่วยกันเหรอ
ทำยังไงอะ
ช่วยตัวเองไม่ได้แต่คนอื่นแต่คนอื่นช่วยได้ ลักษณะมันอยู่ฝั่งนี้แล้วดีดกว่าเดิม
ดีดมากดีดมาก
ดีดนี่ดีด
ยิ่งมีผู้ชายสองคนเนี่ยหนูชอบ
อืม เพิร์ทพี่ขอให้โชคดีนะลูก
โอ้ ครับผม
ส่วนแฟนถ้าอยากไปแจมเมื่อไหร่ไปได้
โอ้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผมครับ
เดี๋ยวผมเพิร์ทจะรู้ว่าเกมนี้ความสุขเป็นยังไงเนาะ
เออ มาฟังกติกากันเลยดีกว่าสองคนในทีมนะครับจะต้องใส่กางเกงให้สำเร็จโดยมีเพื่อนอีกสองคนเนี่ยคอยช่วยห้ามนอนห้ามใช้มือทีมไหนใช้เวลาน้อยกว่าเป็นฝ่ายชนะรับไปก่อนเลยหนึ่งดาว ก่อนที่จะแข่งเป่ายิงฉุบดีกว่าว่าทีมไหนได้เริ่มก่อน
เชิญแปน
ไปเพิร์ทจัดการ
เอาเอาเอายังไง
ปั๊บ
เป่ายิงฉุบ
ยิงชอบ
ชนะได้เลือกจะเล่นก่อนหรือ
ให้เขาเล่นก่อนครับ
โอเค
โอเคได้
ฝั่งนี้ใครจะเป็นคนใส่กางเกง
ติช่ากับเพิร์ทครับ
อ่ะเนาะ
เป็นคนใส่กางเกง
ติช่ากับเพิร์ท
ถ้าพร้อมแล้ว
ขอโทษทุกคนด้วยนะ
ไปเลยไม่เป็นไร
เริ่ม
ไปครับไป
เอาไปดึงดึงกางเกงดึงขอบกางเกง ดึงดึงที่ขอบกางเกงดึงขอบกางเกงดึงขอบกางเกงเออนั่นแหละดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเออดึงขยับขยับขยับขาขยับขาอ่ะดึงดึง
อ่ะคนละค่ะคนละค่ะนิกกี้จ้านิกกี้
ดึงขึ้นมาดึงเออดึงขึ้นมาเร็วเร็วเร็วกว่านี้ดึงขึ้นมากัดไว้ให้แน่น
จ้าเพิร์ด หนึ่งสองสาม
ให้แน่นกัดไว้แน่นโอเค
อุ้ย
มาต่อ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 แยกฝั่งแยกฝั่งคนละฝั่งทางนี้ทางนี้
ผมก็ตั้งแต่เขาชนะมาเนี่ยเขาทุ่มเท
เร็ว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 พอให้ดึงขึ้นดิชาดึงฝั่งขอบที่ดึงขอบเฮ้ย ขอบเฮ้ย
ไปแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ล็อกแขน
กันไว้
เอาขอบเอาขอบดึงขอบทั้งสองข้างขึ้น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 ขยับขาด้วยลูกเพิร์ด
โอ้ยดึงเชือกเขาดึงเชือกทำไมอ่ะ
ดึงกางเกงนี่อย่าดึง
ดึงกางเกงดึงกางเกง
เร็วเร็วยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอเคโอเค โอ้โห ตอนแรกตกใจเพราะว่าไปกัดเอาไปกัดเอาเท้าน้องนะครับ เป็นไงบ้างชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจ อ่ะเราจะยังไม่บอกเวลา
ผมไม่มีครับ
ทีมนี้เถิบไปก่อนปลดแขนได้ลูกปลดแขนได้
ผมตีรอเลย
ทำให้ไวที่สุดนะถ้าพร้อมแล
ครับผม้
ว
ตื่นเต้นอะ
เริ่ม
มา
ไป
เยี่ยมมา
ไป
ขอโทษนะทุกคนเอาไปไปไป
ไวนะ
ดึงดึงดึง
ไวนะเนี่ยไวนะเนี่ย
เกือบพ้นแล้วเกือบพ้นแล้วเกือบพ้นแล้วทีนี้ดึงให้ถึงเส้นอย่างเดียวดึงให้ถึงเส้นดึงให้ถึงโอเค ต่อต่อต่อ
ได้เลยมาดิ
ทีละกัน
ช่วยช่วยช่วยมา มา
เออเออเอาให้ถึงเส้นถึงเส้นพอแล้ว
ไวป่ะ
เฉียบมาเรามาดูเฉลยเวลากันดีกว่าครับ
เราน่าจะแพ้
ต้องดูอีกเหรอครับ
ผมน่าจะแพ้แหละ
อุ้ยเราไม่ชนะแหละ
อ่ะสูสีป่ะ
อ๋อสูสีมากเลย
เกมนี้เจ๊อยากจะขอเข้าไปเล่นกับน้องแปลนน้องโปรดด้วยจังเลยอ่ะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าทีมไหนจะทำเวลาน้อยกว่าและคว้าดาวในเกมแรกไปได้ช่วงหน้ามาลุ้นกันค่ะ
เร็วๆยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ข้างหลัง
ข้างหลังถึงแล้วเรียบร้อย
มาแล้ว
เออเออไปถึงเส้นถึงเส้นพอแล้ว
ไวป่ะ
สีแดงนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด ห้าสิบเก้าวินาที สีน้ำเงินเรามาดูกันดีกว่าถ้าคุณทำได้ไวกว่าห้าสิบเก้าวินาทีคุณรับไปก่อนเลยนะ
ครับผม
สีน้ำเงินใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบหกวินาที โอ้โห
ห่างกันนิดเดียว
เกือบครึ่งนึงอะ โอ้เกือบครึ่งนึงเลยดังนั้นรับไปก่อนเลยหนึ่งดาวสำหรับสีน้ำเงิน
กลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเว้ย
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันต่อกับเกมที่สอง มาสนุกกันต่อกับเกมที่สองกับเกมที่มีชื่อว่าไก่เบอร์หนึ่ง ทั้งสองทีมนะครับต้องผลัดกันนั่งทับลูกโป่งให้แตกแต่ละคนในทีมจะมีเวลา สามสิบ วินาที
ครับพ่อ
ทีมไหนที่ทำลูกโป่งแตกมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองดาว แต่วันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาช่วยพวกคุณเล่น
ครับ
เขาจะเป็นคนวางไข่ให้กับพวกคุณหรือเขาอยากจะเป็นคนเล่นเองมันขึ้นอยู่กับเขา
ใครครับพ่อใครครับพ่อ
เขาคือผู้ที่จะมาชี้ชะตาให้กับพวกคุณคุณแม่มือใหม่คุณใหม่สุคนธวา เดี๋ยวเราให้เลือกให้ใหม่ช่วยทั้งทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินทีมที่มีคะแนนนำจะได้เริ่มเล่นก่อนคือทีมสีน้ำเงิน
ค่ะ
ครับผม
คุณใหม่ฮะคุณจะเป็นคนเล่นเองหรือว่าเป็นคน
ป้าไข่
วางไข่
เดี๋ยวหนูขึ้นไปเล่นก่อน
โอ้โห
ตัวอย่างตัวอย่าง
เออขอดูก่อน
ตัวอย่าง อ่ะ
ตัวอย่าง
ถ้าพร้อมแล้วงั้นขึ้นมาเลยครับผม พร้อมครับเริ่ม
ไม่ ไม่
ดูกูออกเลย
หมดเวลา
มีลูกข้างหน้าเหลือลูกนึง
หนึ่งลูกไม่แตก
ลูกโป่งหมด
หนึ่งลูกไม่แตกเวลาหมดพอดี คนที่สองใหม่จะเล่น
ลองดูค่ะ
ให้พี่ใหม่เล่นครับ
พี่ใหม่เลยไป
พร้อม
ไปคุณแม่
เริ่ม
ไป คุณแม่เตียงเออคุณแม่ไปเออคุณแม่ไปเออคุณแม่แรงแรงคุณแม่เออ คุณแม่คุณแม่ไปคุณแม่ลงเออไปคุณแม่คุณแม่ลงคุณแม่ลงเออเออ เออคุณแม่ไปไปคุณแม่ไปคุณแม่ลงคุณแม่เออคุณแม่ไปคุณแม่เออเออเออแม่เออคุณแม่ลง แม่ลงลงลงเออ
หมดเวลา
เป็นไงบ้างคุณแม่เป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหอบทำไม
ไม่เหนื่อยแกล้งเหนื่อยไปอย่างนั้นเอง
อ๋อเหรออ่ะงั้นเล่นต่ออีกหนึ่งรอบ
พักก่อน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 
โอ้โห
พักก่อนพักก่อน
สุดยอด
ค่อยๆลงค่อยๆลง อ่ะคนสุดท้ายที่จะขึ้นคือใคร
แน่นอน
ต้องเป็นพี่ผมอยู่แล้ว
น้องแปลน
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อ้าวโอ้โหเบาๆนะลูกงานนี้น้องแปลนจะทับลูกโป่งได้กี่ลูกทีมไหนจะทับลูกโป่งแตกในมากกว่ากันพักแป๊บเดียวโอ้โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ แล้ว เริ่ม ห้าวินาทีสุดท้าย สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
เฮ้ยเยอะอยู่เยอะเยอะเยอะเก่งมาก
เป็นยังไงกับสภาพก้นของเรา
มันจะมีช็อตหนึ่งอะ
มันไม่มีลูกโป่ง
ที่ลงไปมีลูกโป่งเนี่ย
เรามาดูกันนะครับว่าฝ่ายน้ำเงินทำไปได้ทั้งหมดกี่ลูก ทำไปได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าลูก
น้อยน้อยน้อย
โอ้ อ่ะดังนั้นทีมสีแดงบ้างใครจะเป็นคนขึ้นคนแรกขึ้นไปเล
ไปติช่าครับไป
ย
โอเคได้เลยค่ะ
ติช่าโชว์ก่อนเปิดเลยเปิดหัวเลย
สามสิบวินาทีพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้ยโอ้ยทำไมไม่โดน
เร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ติช่าเก้าอี้
เร็วเร็ว หมดเวลา
เก้าอี้มันไหลเก้าอี้มันไหลถามจริงเจ็บไหมเก้าอี้มันไหล
อย่าว่าแต่เก้าอี้ไหล
เก้าอี้มันไหล
ติช่าไม่ผิดผิดที่พวกมันนะยัดไม่ทัน
เออเก้าอี้มันไหลเขาเด้งกับเก้าอี้เปล่านี่หลายรอบมาก
หลายรอบมาก
เก้าอี้มันไหล
โยนเยอะมากแข็งมากเลยอะ
อะไรแข็ง
อะไรที่กระแทกกระตูดหนู
เก้าอี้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 
แข็งมาก
อ่ะ
แต่ก็เหลือนิดเดียวโอเคนิดเดียวนิดเดียวนิด
เปลี่ยนคน ซึ่งรอบนี้ใหม่ไม่เล่นใหม่เชียร์นะ
ดูก่อน
โอเคไปเพิร์ดขึ้น
เพิร์ดมา
เพิร์ด
เปลี่ยนลูกโป่ง พร้อมนะครับ
ครับผม
สามสิบวินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไป
เร็วกว่านั้นเออ เออ แรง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  หมดเวลา อ่ะคนสุดท้ายแล้ว
ผมเอง
นิกกี้เอง
ได้ครับ
หัวหน้าทีม มาเปลี่ยนลูกโป่ง พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
คุณคือความหวังของทีมสีแดงนะนิกกี้ ถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีเริ่ม เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็วมากเพื่อน
อย่าเติมไปเยอะเก้าอี้มัน อ่าโอเค ใส่เข้าไปอย่าหยุด เร็วใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่อีกอย่าหยุดไม่ต้องกลัว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เร็วเร็ว
ธรรมดา เป็นไงเมื่อยเมื่อยมาก เมื่อยหรือจุก หรือจุก
เสียดเสียด
เรามาดูกันนะครับว่าทีมสีแดงฟักไข่ไปได้ทั้งหมดกี่ฟองเมื่อกี้ทีมสีน้ำเงินฟักไปได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าฟองคุณต้องทำให้ได้มากกว่าเจ็ดสิบห้านะ
เจ็ดสิบหกป่ะ
ถึงจะชนะและได้รับไปสองดาวนะเพราะตอนนี้ทีมสีน้ำเงินนำอยู่หนึ่งดาวอย่าลืมนะสองดาวอยู่ในมือผมแล้วและจำนวนไข่ที่ทีมสีแดงฟักได้ก็คือ
เจ็ดหก
เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า
ไม่พอใจเหมือน
เดี๋ยว คนที่หนึ่งทำไม่ได้ทั้งหมดนะครับยี่สิบเจ็ดก็คือใครติชา ส่วนเพิร์ททำไม่ได้ทั้งหมดยี่สิบเก้า
โหเพิร์ท
เพิร์ทเยอะสุดเลย
โอ้โห
โอ้เฉียบ
ผมอะไร
ฮะนี่นิกกี้เหรอยี่สิบสามเองลูก
โอเค standard standard ผมประมาณนี้แหละ
แต่น้องก็เท่ากันนะแปนไปยี่สิบเก้านะ
แปนเก่ง
เออทั้งคู่เลยอ่ะรับไปก่อนสองดาว อ่า ดังนั้นนะครับตอนนี้ทีมสีน้ำเงินมีอยู่หนึ่งดาวทีมสีแดงมีอยู่สองดาว
อุ้ย รถรถรถโอเคนะเมื่อวันเก่งมากๆเลยค่ะทีมสีแดงคว้าชัยชนะในเกมที่สองคว้าสองดาวไปสะสมไว้ได้แต่ว่าพรุ่งนี้มีเกมสุดท้ายรออยู่ที่ไหนจะได้เข้ารอบแจ็คพอตและพี่ใหม่สุคนธวาจะมาช่วยเล่นเกมอะไรอีกพรุ่งนี้ห้ามพลาดกับรายการใครเบอร์หนึ่ง
สำหรับใครที่ยังไม่จุใจความสนุกสามารถเข้าไปติดตามต่อได้ที่ Facebook ใครเบอร์หนึ่งมีเทคนิคงานบ้านดีๆพร้อมคลิปฮาๆแบบจัดเต็มอ่ะๆเข้าไปในเพจแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
เกมที่มีชื่อว่าปลากินเบ็ด
โอ้ยเกมใหม่แล้วโบเล่นไงครับ
ยังไง
สองคนดึงเพื่อนเอาไว้และอีกหนึ่งคนจะต้องโน้มตัวเพื่อไปงับปลาท่องโกให้ได้
ไก่ยังไม่หนึ่งคำ
ใช้แบบใช้ลิ้นตวัดอย่างนี้มะ
เร็วเร็วทำเดียวให้ได้เร็วเอาให้เร็วเอาให้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเริ่มไปเอาให้ได้เอาให้ได้